สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ลูกหลานทุกผู้ทุกคนที่ได้เข้ามาเบิ่งคุณแม่พรแสวง คุณแม่พรแสวงมื้อนี้บ่ได้เข้าสวนค่ะ พอดีฝนมันตก และอีกอย่างหนึ่งคุณแม่พรแสวงจะไปงาน อันพี่เขยของพี่สะใภ้สามีเพิ่นเสีย แล้ววิธีการนะคะ วิธีการคุณแม่กะจะพาไปเบิ่งนำกันนี่ล่ะเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันจะมีความแตกต่างในประเพณีแม่นบ่ค่ะ อย่างอีสานเฮาก็จะนำพระมาสวดศพแม่นบ่ค่ะพี่น้อง แต่ว่านี่เขาจะเอาแม่ชีมาสวดศพ มันสิเป็นจั่งใดก็ค่อยๆ ติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าในอันที่ตั้งศพหม่องนั้นเป็นศาลเจ้าที่บำเพ็ญเพียรน่ะนะพี่น้อง ต่างแน่อยู่ จะพาพี่น้องไปเบิ่งไปหลายๆ ช่วง อาจจะบ่ได้คือกันทั้งเบิดน่ะนะพี่น้อง อ่ะ ขออนุญาตเนาะพี่น้อง
วิธีการไหว้เคารพศพ ลูกหลานเคารพศพสิเป็นลักษณะนี้เลยพี่น้อง เรียงลำดับญาติให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยเคารพ ลูกชายใหญ่จะถือกระถางธูปสีส้ม และลูกชายคนที่สองจะถือเสื่อแบกไม้ไผ่อยู่นะพี่น้อง หมายความว่าเสื่อพ่อที่ว่าพ่อมักใส่ แล้วก็อันนั้นหลานต่อมาก็หลาน และลูกสาวจะมีเสื้อดำคาดกระสอบคาดแขน เสื้อสีดำคาดแขนจะเป็นลูกสาวเด้อพี่น้อง อันก่อนจะเป็นลูกสาวก็คือเป็นลูกใภ้ก่อน แม่ญิงคนแรกนี่ ย่างมานี่แม่ญิงคนแรกลูกใภ้ อันนี้ลูกสาว ลูกสาวสี่คน พี่น้อง ลูกใภ้จะย่างหน้า ลูกใภ้นี่ถือสิทธิ์มากกว่าลูกสาวเด้พี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ วิธีการงานศพจะประมาณนี้เลยพี่น้อง <laughs> พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ขาวน่ะจะเป็นพวกหลานของลูกสาว เสื้อดำจะเป็นหลานของฝ่ายลูกชายกับลูกคนตาย ญาติที่มางานศพก็จะประมาณนี้ เวลาเสร็จแล้วก็จะกินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง กับข้าว กับข้าวก็จะประมาณนี้ นี่เห็นบ่ แขกมาก็สิกิน ตักไผตักมัน ตักเอาเองนะพี่น้อง อ่ะ ตักตักจ้า อันนี้เขาเรียกว่าเลี้ยงบุฟเฟ่ต์ เลี้ยงบุฟเฟ่ต์ตามความสะดวกของแขกที่มางาน ตักกินเอา ไผอยากแนวใดก็ได้พี่น้อง เสร็จวิธีการก็จะถ่ายรูปพี่น้อง เสร็จวิธีการของการเดินกงเต็ก ลูกหลานก็จะได้ถ่าย หม่องนี้ก็แม่ชีก็เลิกการตีระฆัง หรือว่าร้องเพลงอิหยังประมาณ แขกกินข้าว ผู้กินก็กิน ผู้ตักก็ตัก ไหนขอดูกับข้าวที่อันนี้หน่อย งามๆ เห็นนะ กับข้าว กับข้าวก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง อันนี้แกงส้มใช่ไหม
ค่ะ
เออ แกงส้ม สินำพาเฮ็ดวิธีการนั้น สื่อถึงว่าคนเจ็บไข้ป่วยตายเนี่ย เพิ่นใช้ในวิธีการรดเพื่อจะให้ล้างความเจ็บปวด ล้างพิษภัยไข้เจ็บ หรือว่าต้นไม้ที่ว่าสื่อถึงว่าสมุนไพรนะพี่น้อง ที่ว่ารักษา การรัก รดน้ำต้นไม้นะพี่น้อง ลูกหลาน สื่อให้เห็นอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันแม่ชีที่ตีสิ่งนี่ อันนำทางเพื่อจะส่งวิญญาณผู้ที่ล่วงลับไปเนาะค่ะเนาะ แล้วก็คนนี้นะเป็นลูกชายใหญ่ถือกระถางธูปสีเหลือง ลูกชายคนที่สองนี่จะเสื้อพ่อ หมายถึงว่าพ่อมักใส่เสื้อตัวนี้นะพี่น้อง แล้วก็มาหลานชาย แล้วก็มาลูกสะใภ้ แต่ลูกสะใภ้สิย่างก่อนลูกสาว ลูกสาวนี่จะมีเสื้อคาดแขนอยู่ คาดแขนนะพี่น้อง อันลูกสาวสี่คน อันนี้หลานลูกของลูกชาย พี่น้อง เสื้อสีดำหลานของลูกชาย ฝ่ายลูกชาย อันนี้ก็จะเป็นหลานเสื้อขาวนี่เป็นหลานฝ่ายของแม่ญิง ลูกของแม่ญิง ลูกของลูกสาวพี่น้อง วิธีการนั่งสวดอยู่ แม่ชีสวดอยู่ทางนั้น เป็นการทุเลาในการเจ็บป่วยรักษานะพี่น้อง ให้จิตวิญญาณที่ว่าผู้เพิ่นล่วงลับไปแล้วบ่เจ็บบ่ทรมาน เพราะว่ามียาสมุนไพรรักษา คือความหมายนะ นี่พี่น้อง ลูกชายนี่กะสิเมื่อยแน่ เพราะว่าต้องย่างตลอด ผู้แบกเสื่อนี่แหละจะหนัก ลูกสาว เริ่มเร็วแล้วพี่น้อง เริ่มเร็วแล้ว วิธีการวุ่นวายขึ้นมาพี่น้อง คุณแม่ก็สื่อให้บ่เข้าใจคือกัน เห็นบ่ล่ะพี่น้อง เห็นบ่ ดูไม่ทันเหมือนกัน ลายตา วิธีการบอกบ่ถูกพี่น้องเอ้ย ประมาณว่ามีชัยชนะในการรักษาหายแหละคือ จบพิธีการรอบนี้ ไปรักษา เออ พาไปรักษา คนป่วยเมื่อกี้อันนี้ต้นไม้วิญญาณคนที่ตาย ใช่ แฮ่งค่ำแฮ่งเข้มข้น จีนก็มีหลายเผ่าเด้พี่น้อง แต่นี่คุณแม่ก็บ่มั่นใจว่าภาษาแคะหรือว่าภาษาอันแต้จิ๋ว เพราะว่าอันสามีของคุณแม่นั่นมันเป็นภาษากวางไสเนาะพี่น้อง มันเป็นเผ่าคือกันเด้พี่น้อง นั่นน่ะ ลูกหลานแฮ่งค่ำแฮ่งเข้มข้น แฮ่งค่ำแฮ่งเข้มข้นพี่น้อง วิธีการ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ้านเฮามันบ่มีก็อยากให้พี่น้องมาเบิ่งอะเนาะ แต่ละความเชื่อ เกิดเฮาบ่มีความเชื่อ เฮาก็บ่มีการปฏิบัติเนาะ ได้มีการปฏิบัติ ความเชื่อก็จะมีประมาณนี้พี่น้อง เบิ่งไปเบิ่งมาก็คือหมอลำวงบ้านเฮาเด้พี่น้อง คือหมอลำวงบ้านเฮานะ อันนี้วิธีอยู่ตรงนี้ วิธีที่เพิ่นไหว้ คุณแม่ก็บ่สามารถจะสื่อให้เข้าใจเนาะ แต่ว่าให้ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ หมายความว่าอะไรนะ แปลหน่อยดิ แปลหน่อย
ไม่รู้
เนี่ย นั่นแหละ คือประมาณว่าแย่ง
มันหมายความว่าพูด
แย่งอะไรกัน แต่ว่าภาษากวางแคะเราอะ เอ้ย ภาษากวางไสเราอะ จะมีเหยียบอันนั้นนะ แย่งกันนั้น แย่งเหรียญ เออ นี่ไม่มีเหรียญไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเขาข้ามสะพานเนี่ย
ตรงนี้เหรอ โอ้ นี่ยังมีตรงนี้อีกที่หนึ่ง สะพานนี้เนาะ
เราไม่มีอันนี้
อ๋อ สะพานยังมี ต้องมีไต่สะพานอีกรอบหนึ่ง ตัวพี่น้อง คันพ่อตายแม่ตาย วิธีกรรมแนวนี้ ลูกหลานบ่เศร้าเลยเนาะพี่น้องเนาะ ม่วนเด้ แม่พรแสวงว่า นี่แหละลูกหลาน มีเหลนอยู่คนหนึ่ง เหลนก็งงๆคือกันว่าเขาเฮ็ดหยัง ว่าแม่นเล่นอันนั้น งูกินหาง ว่าแม่นเล่นงูกินหางเนาะพี่น้องเนาะ เด้อพี่น้องเด้อ คนก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง นักสวดเพิ่นก็อยู่นี่ค่ะพี่น้อง อันเดี๋ยวสิบอกอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้อง นั่นลูกเขยเด้อค่ะพี่น้อง ที่มีผ้าพาด ผ้าพาดใส่เสื้อสีขาวนะคะ อันตระกูลนี่มีเขยอยู่ผู้เดียวเด้พี่น้อง ลูกสาวที่เป็นโสดอะสี่คน พ่อตายนะพี่น้อง อันนี้งานศพของพ่อเขานะ จบแล้ววิธีนี้ จบเป็นแบบตอนหนึ่งตอนหนึ่งอีหยังซี้นะพี่น้อง จบตามเป็นตอนเป็น จบไปบทหนึ่ง สวดไปจบไปบทหนึ่งอะพี่น้อง ไปเบิ่งกับข้าวเด้อพี่น้องวันนี้เด้อ กับข้าวบุฟเฟ่ต์ และแม่ครัว ไม่ว่างานไหน ไม่ว่างานไหนก็จะเจอคนนี้คือแม่ครัวมือโปร แล้วก็คนนี้ด้วย ไม่ว่างานไหนแล้วก็คนนู้นด้วย ไม่ว่างานไหนจะพลาดไม่ ตรงนี้นะพี่น้องก็จะเป็นหม่องล้างแก้วล้างจานนะพี่น้อง ทางนี้ก็จะเป็นแขกที่มาร่วมงานนะพี่น้อง ส่วนนี้ก็จะมีแขก คุณแม่จะกินข้าวพี่น้อง เอาส่ำนี้ก่อน กินข้าวนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
ดีใจด้วยนะน้องรัก
เนาะ กินข้าวนำกัน อ๋อ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง กินหรือยังยาย กินหรือยังข้าว ฮะ
ยังไม่กินเลยอ่ะ
ยังไม่กินที
ก็กินข้าวเมื่อวานนี้หุงข้าวกิน
กลับไปสวดมนต์ไง เนี่ย คนช่วยงาน คนช่วยงานน้องๆ อันนี้นายกที่นั่งอยู่นี่ นายกเทศมนตรี อันนี้ก็จะเป็น สท. คนใหม่ ที่มาช่วยงาน มันบ่ทุกข์เลยเนาะ การมีเหตุการณ์ลักษณะจั่งซี้นะ เนี่ย ข้างหน้า ข้างหน้าสามคนแน่เนาะ อันนี้เฉพาะผู้จะสืบทอดตระกูลก็คือหลานสามคน หลานชาย หลานชายสามคน จบพิธีการแล้วพี่น้อง จบวันที่การละ อ๋อ จบขั้นตอนในการเคารพศพรอบนี้
ไม่หยอดเหรียญแล้วไม่หยอดเหรียญแล้วไม่หยอดแล้ว
เคารพ กันซึ่งกัน เดินมานั่งนี่ โอ้เดินมาทางนี้เลย เห็นเลย กะจะมีประมาณนี้ได้พี่น้อง จบละแขกที่มาร่วมงานกะบ่หลายละ กะกลับบ้านละ เพราะว่าตอนคือนั่งข้างหน้านี่จะเป็นนายกเทศมนตรี นั่งอยู่ ตรงศาลเจ้าเต็ก เด้อพี่น้องเด้อ หลังจากจบกิจกรรมแล้วก็จะเผาบ้านพี่น้อง วิธีการกว่าบาทได้พี่น้อง อันบ้านกับคนใช้นี่ ซอยกัน ท้ายก็จะมีการเผาของเซ่นไหว้ไปให้ผู้ล่วงลับ เป็นกระดาษเงินกระดาษทองนะพี่น้อง แล้วก็เป็นบ้าน ทำวิธีการเผานั่นนะพี่น้อง ตอนนี้เวลา 5 ทุ่มแล้วพี่น้อง มีกิจกรรมสวดตั้งแต่ 3 โมงเช้า ตอนนี้ถึงเวลา 5 ทุ่มพี่น้อง เผาแบบของใช้นะ เขาบอกให้คนใช้ไปซอยป้าๆ เฮ็ดงานนำว่าซั่น ลูกชายเพิ่นบอก นั่นน่ะ เผาคนใช้ไป เผาหีบเงินหีบทอง ส่งไปให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว มีความเชื่อว่าผู้ที่ตายจากโลกนี้ไปแล้วจะได้รับ เผาบ้านเผาซองไปพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ กิจกรรมเบิดภายในพริบตา 10,000 กว่าบาท เผาทองไปให้คนตายพี่น้อง ลูกหลานเพิ่นขนทองใส่ ทอง กระดาษเงินกระดาษทอง มีความเชื่อว่าจิตวิญญาณที่ตายไปแล้วจะได้รับส่วนนี้นะพี่น้อง จบภารกิจละคืนนี้ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะพี่น้องเด้อ คุณแม่ก็เบิดหน้าที่ที่นำเรื่องราวการตายของพี่เขยพี่สะใภ้